มาพูดเรื่องควันหลงแดงเดือดกันนิดหน่อยนะเมื่อคืน จะบอกว่าเดือดไหมก็ไม่รู้ว่าทุกคนคิดว่ามันเดือดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าดูจากสกอร์แล้วรูปเกมก็ เหมือนประมาณว่าลิเวอร์พูลครองเกมได้เกือบ ทั้งหมดนะครับหรือจะพูดว่า มันอยู่ข้างเดียวเลยก็ได้นะครับ ด้วยฟอร์มที่ดีมากของลิเวอร์พูลนะครับ ก็ ไม่ได้ เล่นเหมือนบ้านตัวเองเลยครับลิเวอร์พูลก็ ไล่ยำแมนยูอยู่ฝ่ายเดียวนะครับ เลยทำให้สถานการณ์ตอนนี้นี่ เอริกเทนฮากนี่ขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมที่ เป็นเต็งหนึ่งเลยนะครับ ที่จะ โดนปลดนะครับ คือ ภาพรวมของแมนยูนะเอาแบบที่โดนตำหนิแบบเอาส่วนบุคคลที่เขาตำหนิเยอะๆก็น่าจะหนักสุดก็น่าจะเป็นคาซิมิโร่นะครับที่ทำบอลเสีย2ประตูแรกนะครับ แบบเล่นเป็นบอลเลยให้ลิเวอร์พูลแบบ เจาะได้ง่ายๆนะครับ พลาดง่ายมากครับ ส่วนมาร์คัส แรชฟอร์ดนี่ก็โอ้ ทำหาอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยครับ คือเอาจริงๆนะครับ คือ ฟอร์ม2นัดแรก ของ2คนนี้เนี่ย ก็ไม่ได้ว่าดีเลยนะครับ แต่ว่าเทนฮากก็ยังไว้ใจส่งลงอยู่นั่นนะครับ กลายเป็นลิเวอร์พูลเนี่ย สบายใจเลยนะครับ เห็นเทนฮากส่ง2คนนี้ลงนะครับ เพราะแบบ เหมือนต่อผู้เล่นให้นะครับ ก็สำหรับทางลิเวอร์พูลเนี่ยก็เล่นดีแบบ แทบทุกตำแหน่งเลยนะครับ ไม่มีที่ติเลย แล้วก็ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ย3นัดเนี่ย ได้ไป9คะแนนเต็มเลยครับ เรายังไม่เสียประตูสักนัดเลยครับ พอ3นัดผ่านไปก็ดูเหมือนว่าการเปลี่ยนผู้จัดการทีมนี้จะแบบ แทบจะไม่ส่งผลอะไรกับลิเวอร์พูลเลยนะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะเจอร์เก้นคล็อปทิ้งมรดกไว้ดีด้วย ก็เลย แบบสปิริตทีมยังอยู่ครับ ก็พอผู้จัดการทีมคนใหม่ก็ มาแทนก็เลย สารงานต่อง่ายหน่อยนะครับ ก็ลองดูต่อไปครับ ก็ พูดกันสั้นๆครับ ก็ วิเคราะห์กัน เบาๆพอหอมปากหอมคอนะครับ ครับ